สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดน มื้อนี้หนาวพี่น้อง เบิ่งข้อยใส่เสื้อสีเขียวปานงูเขียวครับผม มื้อนี้ได้ตำถาดเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็ใส่ลงไปครับ ก็ส้มตำหมูยอ <coughs> แล้วก็ผักกันจ่องลวกครับผม แล้วก็นี่ สะตอครับผม นี่ได้สะตอมานะครับ มาครับ มาแซ่บมานัวนำกัน บักเขือนี่ก็ซื้อมาได้สองสามมื้อแล้วครับ เริ่มจะดำแล้วพี่น้อง กินได้คือเก่าครับผม ไปครับ แล้วก็มีขนมเส้น โอ้ย จักหนาวบ่หนาว เส้นข้าวปุ้นข่อยจนแข็งนะพี่น้อง โซยครับ โซย มาครับ มา ข้าวเหนียวคือเก่า รองท้องด้วยข้าวเหนียวก่อนนะพี่น้องเด้อ กินส้มตำมันต้องกินข้าวเหนียวนำจักหน่อย ค่อยโซยด้วยข้าวปุ้นครับ เพราะว่าอากาศมันหนาว ตำบักหุ่ง หุ่งไทยเขาครับ ตำใส่ปูดอง ปูดองแซ่บๆ เนาะ โอ้ครับ มาครับ มา หนาวอีหลี มันเป็นปลาเค็ม เฮ็ดเป็นเค็มครับ กินคำใหญ่บ่ได้พี่น้อง กินได้คำน้อยๆ มันคำใหญ่มันสิเบิดครับ <laughs> หยอกครับ ตำถาดอีหลี ถาดใหญ่ สะตอครับผม แกะ โอ้ย มันก็กินยากเลยสะตอน่ะ ไม่ได้แกะไว้ครับพี่น้อง นะครับ เปลือกบ่ต้องเอาออกเบิดดอก เสียดาย ครับ เดี๋ยวมามีมาปาด เดี๋ยวมันเลย มันดีพี่น้อง เปลือกก็ นมเลย หมูยอ นี่ก็เขียว นี่ก็เขียว เขียวแก่เขียวอ่อน ช้าแน่ครับ กินคาเปลือกก็ได้ แต่ว่าออกฝาดๆ ครับ ตำใส่พริกแห้ง พริกก็ตำบ่แหลกคือเก่าพี่น้อง ตำข้าวปุ้นบ่มีน้ำ จะแซ่บ ตำแบบบ้านเฮา แบบอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ดอก จวด มุมไอ้เอามีดมาปาดเอาพี่น้องเอ้ย เอามีดปาดแล้วพี่น้อง มันกินยาก ปาดครึ่งเลย ไม่มีหนอนนะฮะ เสื้อๆ พากันจ่องอยากกินดิบครับ มันลวก เรียกว่าจินว่าใช่กัน ใบไม้เลยแยก อยากได้กินนั่นแหละครับ โอ้ย ข่อยหนาวพี่น้อง หนาวเป็นหนาอีหลี ปูดอง ไฟดับ มืดตื้อๆแล้วนะ ไฟหน้ากล้อง LuiNee ดับครับ ยำปูดอง เขือไปแตะด้วยเขือ หมดลูกเลย ไม่ได้กินดูแล้วพี่น้องสตอนะ น้ำเกลือ ในดำแล้ว ปลาทับทิมมาทำเป็นปลาเค็มพี่น้อง มักใส่เกลือหลายๆมันเป็นตัวปลาเค็ม ปูดอง คุยกับข้าวปุ้น หมูก็ใหญ่ พันดัง แซ่บอีหลีเป็นพี่น้องปูดองก็ได้ ก็สวยจริงครับ เอาครับ มาหาหมองอิ่มเลยที่นี่ หนาว คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับกินบ่เบิดแบบใดว่าบ่สุภาพใดว่ากันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ หนาวอีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นครับ แถม